เสียงดัง
ถวายยัง
ถวายแล้วค่ะหลวงพี่ค่ะถวายแล้วค่ะ
ถวายแล้วใช่ไหม
มียากับผ้าแมสด้วยค่ะหลวงพี่
ไม่เอายาไม่เอา
ข้างหนึ่ง
กวินพนมมือไว้ลูกวิน
เส้นไม่หรอ
วินพนมมือไว้ลูก
โอ้ยบ้า
กวินครับ กวินครับกวินพูดเพราะๆนะลูกนะผีจะได้ไม่หลอกนั่งดีๆครับ
เยอะครับ
นั่งดีๆครับ
ก็เต้นไม่หรอก ดูสิ
นี่ถวายแล้วนะครับ
ถวายแล้วค่ะ
เพื่อเลยเหรอไปหมดเลย เอาปากเปล่าวะครับ อาจารย์บอกว่าวะครับ
ขนมไหมลูกเอากระปูไหมลูกลูกครับลูกครับลูก
แบ่งหน่อย
กวินพนมมือไว้ลูกกวิน
กวินพนมมือไว้ครับกวิน
กวินพนมมือไว้ครับ
ไม่บอกว่าไง
แบมือไหมลูกปูให้ขนมขอบคุณค่ะ
พี่บินพี่บินได้เหมือนหมูไหม
กวินพนมมือไว้ลูกพนมมือไว้ครับวินครับ
ได้นมมันโรงเรียนด้วย
กวินนั่งดีๆครับลูก
แม่ตอนไหนจะเสร็จ
พนมมือไว้ลูกพนมมือไว้
ตอนไหนจะได้กลับบ้าน
ยาวเกิน
กราบปูไหมกวินครับ
อ่าสาธุเก่งจังเลยสาธุสาธุ
กวินกวินนั่งดีๆค่ะเอาขาลงลูก เดี๋ยวผีมานะลูก ถ้ากวินนั่งไม่ดี
จะเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วลูกปู่ปู่วิ่งเดินไกล ขอบคุณครับกวินขอบคุณครับปู่กันลูก
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะ มีลูกอมด้วย เอาเยอะจังนะ ให้ของกวินนะ รอก่อนรอก่อน ของกวิน รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน ถึงมาไปเยอะ
กวินพนมมือไว้ลูกพนมมือไว้ปู่จะเดินไล่ผีให้เราลูก
มายิ้มหน่อย สาธุ สาธุนะอนุโมทนานะยาย
กวินครับเอาขาลงดีๆลูกไม่งั้นผีจะมานั่งเหมือนพี่เหมยลูกเร็วปู่ไม่ให้ขนมนะนั่งดีๆครับ
เออนั่งแบบนั้นแหละ ก็กราบ พ่อจะนั่งแบบนี้ เอาขาขึ้นข้างหนึ่งแล้วพ่อก็นั่งเลย เออ เวลาพี่เหมยอ่ะ ไป ไปโรงเรียนใช่ไหมพี่เหมยอ่ะ นั้นนั้นอ่ะพี่เหมยอ่ะ ได้ไป ตอนที่ปิดตอนนั้นอ่ะได้ไปวัดด้วยนะ ตอน แล้วก็ทำไมเหมือนกันได้ไปวัดเออได้ไปวัดคุณครูพาไปเดินเดินเดินไปเลยโอ้ไปถึงรถตู้ทำไมตรงนั้นได้ เออจะไปนั่งทำไมพี่เหมยก็ไม่อยู่อ่ะ โอ้พี่เหมยก็เดินเนี่ยเหมือนกันนะกว่าจะไปถึงเนี่ย โอ้นานเลย รถตู้รถตู้วิ่งเร็วเนอะ อ้าวทำไมพี่เหมยเดินช้าจัง
พี่เหมยอย่าคุยกันลูก
พี่เหมยไม่ได้วิ่ง
พี่เหมยให้ตั้งใจพนมมือลูกอย่าคุยกัน อ่าอย่าคุยกัน
เหรอ
กวินนะเอาขาลงนั่งดีๆครับ ไม่งั้นผีจะออกมานะครับ
ชาเวีย โอ้
พนมมือปู่ไว้ไม่งั้นผีจะออกมากินล่าตามเด็กนะ พนมมือไว้ปู่ไล่ผีให้นะครับ ปู่ไล่ผีให้นะครับ
หา หาบอก เฮ้ยเฮา บ้านปูบอก เจ็บพ่อ รถ
กวินครับนั่งดีๆปู่มาแล้วลูกนั่งนั่งพนมมือไว้ลูก กราบปู่ลงลูกกราบปู่ลงลูกกราบปู่ลง
จะนานตรงไหน อย่า
เก่งเก่งจังวะ สาธุครับ
ก็ของเรา
กวินครับนั่งดีๆครับเอาขาลงไม่งั้นปู่จะปล่อยผีออกมาครับ
นั่ง
กวินครับปู่มาอีกแล้วกวินเร็วๆปู่ไม่ให้ขนมนะ
นอนกูมาแล้วกูจะให้ขนม
กวิน พนมมือไว้ครับกวินพนมมือไว้เดี๋ยวปู่มาเดี๋ยวปู่ไล่ผีให้นะกวินนะ
ด้วย โอ้เหรอ ใช่ ที่ใส่ที่ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
สี่ร้อย
ทำไมมันหลายเหลือเกิน